แล้วก็ท่านก็ส่งของมาให้เราแล้วเรียบร้อย เราก็ดำเนินการอยู่ตอนนี้เพราะว่าของมาจากอเมริกานะคะ มีคนสงสัยว่าไหนว่ามีคนส่งของมาให้ แล้วเมื่อไหร่จะถึงเดินทางจากนอกนะคะ ไม่ใช่เดินทางในประเทศไทยต้องเข้าใจด้วยแล้วค่ะ ยังสิมีของอีกได้พี่น้องของมาหอนเมืองไทยแล้วพี่น้องของมาหอนเมืองไทยแล้วพี่น้องของมาหอนเมืองไทยแล้ว แต่เพิ่นยังคณะจัดส่ง
อยู่สมุทรปราการ
เพราะ อยู่สมุทรปราการอยู่คนส่งมาจากอเมริกาเพราะ
อยู่สมุทรปราการ
อยู่สมุทรปราการอยู่คนส่งมาจากอเมริกาเพราะ
อยู่สมุทรปราการ
อยู่สมุทรปราการอยู่คนส่งมาจากอเมริกายังสิมีของอีก
เร็วๆเร็วๆนี้นะอย่างว่าจะ
อีกอีกบ่กี่วันเนาะค่ะเนาะอีกบ่กี่วันนี่แหละ
คันว่ามีหยัง
สิฮอด
คันว่ามีหยังขาดเคลื่อน
เราก็ต้องทำเรื่องเสียภาษีก่อนก่อนที่จะเข้ามาหาเราโอเค ตามนั้นนะคะพี่น้องเอออีกไม่นานวันก็เห็นของฝากไม่รู้ว่าอะไรไม่รู้รู้แต่ว่าเป็นเสื้อผงเสื้อผ้านู่นนี่นั่น ที่เพิ่นบอกมาแต่ตามนั่นเออข่อยบ่สร้างเรื่องเด้อข่อยบ่ได้ปัญญาอ่อนสร้างเรื่องปานนั่นนะคะ ถึงไม่มีผู้ใหญ่ใจดีส่งเงินให้ค่อย เงิน YouTube นู่นนี่นั่นกับครอบครัวข่อยกับพ่อกินพ่อใส่